กินไข่วันละกี่ฟองถึงจะดีต่อสุขภาพ สวัสดีค่ะ สมุนไพรใกล้ตัววันนี้มีความรู้ดีๆเกี่ยวกับไข่มาฝากเพื่อนๆค่ะ ไข่ไก่โปรตีนหาง่าย แถมยังราคาไม่แพง ทานง่ายรสชาติดี แถมปรุงอาหารอะไรก็อร่อย และยังนำมาประกอบอาหารได้ทั้งคาวและของหวานอีกด้วย เรียกได้ว่าหลากหลายเมนูเลยทีเดียว และยังเป็นที่ชื่นชอบของคนทุกเพศทุกวัย ทั้งเด็กและผู้ใหญ่ ดังนั้นนะคะ จึงเป็นหนึ่งในอาหารโปรดของใครหลายๆคน จนกระทั่งเผลอทานและลืมไปว่าวันหนึ่งเราทานไข่ไปแล้วกี่ฟอง แม้ว่าไข่ไก่นะคะจะมีโปรตีนมากและสารอาหารอื่นๆที่ดีต่อสุขภาพของเรา แต่ก็แอบแฝงไปด้วยคอเลสเตอรอลที่เป็นสาเหตุของโรคร้ายหลายอย่าง เช่น คอเลสเตอรอลในเลือดสูงนะคะ โรคอ้วน ไขมันพอกตับ และอื่นๆ ดังนั้นจึงมีความเชื่อกันมาตั้งแต่อดีตแล้วนะคะ ว่าควรทานไข่ไก่วันละหนึ่งฟองเท่านั้น แต่จริงๆแล้วนะคะ เราสามารถทานไข่ได้เกินวันละหนึ่งฟองได้หรือไม่ คลิปนี้มีคำตอบค่ะ คำถามก็คือเราควรทานไข่ไก่วันละกี่ฟอง หากคุณมีร่างกายที่แข็งแรงและปกตินะคะ ไม่อ้วนเกินมาตรฐาน ไม่เป็นโรคเบาหวาน โรคไต หรือมีความเสี่ยงคอเลสเตอรอลสูงนะคะ สามารถทานไข่ได้เฉลี่ยวันละหนึ่งฟอง หรือสัปดาห์ละเจ็ดฟองค่ะ แต่ถ้าใครมีปัญหาด้านสุขภาพดังกล่าวนะคะ อาจจะหลีกเลี่ยงไข่แดงที่เป็นส่วนที่มีคอเลสเตอรอลสูงนะคะ กินแต่เฉพาะไข่ขาวเท่านั้นค่ะ จากการวิจัยพบว่าการกินไข่ไก่วันละหนึ่งฟองนะคะ ไม่ได้ทำให้คอเลสเตอรอลสูงแต่อย่างใดหรือหลอดเลือดอุดตันนะคะ และไม่ได้เพิ่มความเสี่ยงของการเกิดโรคหัวใจค่ะ แต่โรคดังกล่าวกลับเกิดจากการกินอาหารที่มีไขมันสูง อย่างเช่น นม เนย แถมยังพบอีกว่าไข่ไก่ยังอุดมไปด้วยสารอาหารที่มีประโยชน์อีกมากมายนะคะ อาทิเช่น สารต้านอนุมูลอิสระที่รู้จักกันดีนะคะ ในเรื่องช่วยการชะลอความแก่ชรารวมไปถึงวิตามิน บี ที่ช่วยเรื่องของกล้ามเนื้อนะคะ ป้องกันโรคเหน็บชาได้ด้วย และไขมันไม่อิ่มตัวค่ะ ที่ช่วยลดผลกระทบจากคอเลสเตอรอลได้ดีอีกด้วยนะคะ เรามาดูกันนะคะว่ากินไข่ไก่อย่างไรให้ได้ประโยชน์สูงสุดค่ะ ข้อที่หนึ่งนะคะ ทานไข่ไก่ที่ผ่านกรรมวิธีทำอย่างหลากหลาย อย่าทานเพียงแค่ไข่เจียว ไข่ดาว ลองเปลี่ยนหมุนเวียนมาทานไข่ต้ม ไข่ตุ๋น ไข่คน ไข่น้ำ หรือเมนูอื่นๆบ้างนะคะ เพื่อลดคอเลสเตอรอลส่วนเกินนะคะ จากน้ำมันที่ทอดไข่ค่ะ สองนะคะ ไม่ควรทานไข่ดิบหรือไข่ลวกนะคะ เพราะนอกจากจะย่อยยากแล้ว ยังอาจมีเชื้อต่างๆ ที่ทำให้มีไข้อาเจียน หรือท้องเสีย และคุณค่าทางสารอาหารบางอย่างในไข่อาจทำให้ส่งผลได้ไม่เต็มที่เท่าที่ควรจะเป็นค่ะ ข้อที่สามนะคะ ให้ทานควบคู่ไปกับอาหารอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นข้าวกล้องหรือผักต่างๆ เพื่อให้ได้สารอาหารที่ครบถ้วน และดูดซึมเอาคอเลสเตอรอลส่วนเกินออกไปบ้างค่ะ สำหรับข้อที่สี่นะคะ ไม่จำเป็นต้องมีไข่เพิ่มในทุกเมนูอาหารก็ได้นะคะ หากเมนูนั้นมีปริมาณโปรตีนหรือเนื้อสัตว์และพืชมากเพียงพออยู่แล้ว ก็ไม่จำเป็นต้องใส่ไข่เข้าไปเพิ่มค่ะ สำหรับข้อที่ห้านะคะ ไข่ไก่มีทั้งโปรตีนและคอเลสเตอรอล ดังนั้นเราควรทานอาหารประเภทโปรตีนและคอเลสเตอรอลอื่นๆ ให้สมดุลอย่าให้มากเกินไปค่ะ สำหรับข้อสุดท้ายนะคะ เลือกทานไข่ไก่จากแหล่งผลิตที่สามารถเชื่อถือได้ในมาตรฐานความสะอาด ล้างไข่ไก่ก่อนนำมาปรุงอาหารทุกครั้งนะคะ เพื่อหลีกเลี่ยงการรับเชื้อโรคต่างๆเข้าสู่ร่างกายค่ะ ไข่นะคะเป็นโปรตีนที่ดีต่อร่างกายก็จริงนะคะ แต่ก็มาพร้อมกับคอเลสเตอรอลสูง ดังนั้นทานแต่พอดีนะคะ แล้วออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอควบคู่กันไป รับรองว่าเจ้าไข่ไก่แสนอร่อยนี้จะไม่กลับมาทำร้ายคุณอย่างแน่นอนค่ะ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งให้กันด้วยนะคะ แล้วพบกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ